สวัสดีครับอยู่กับช่องผู้พันเกษตรชาวบ้านครับ ก็วันนี้ผู้พันมีเทคนิคดีๆที่ เมื่อเรา จุดไฟแช็กแล้ว มันหมดพอดีเลยครับเนี่ยครับไฟแช็กเนี่ย มันหมดพอดีและเราจำเป็นต้องใช้หรืออาจจะต้องใช้เร่งด่วนตอนนั้นและเรามีวิธีการจะแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าอย่างไร นะครับก็เดี๋ยวผู้พันจะพาไปชมครับในการแก้ไขปัญหานี้นะครับ นี่ครับเพื่อนๆ ก็เราใช้ไฟแช็กนะครับ โอ้ แก๊สหมดพอดีแล้วก็จุดไม่ติด เนี่ยนะครับ ก็ จะ จุดไฟยากันยุงยังไงดีอันนี้เลยครับเพื่อนๆอุปกรณ์ที่เตรียมนะครับที่จะใช้ก็จะมีเจ้าสำลีนี่แหละครับที่จะช่วย นะครับ ก็วิธีการทำนะครับ อันนี้ครับ ก็เพื่อนๆเอาไฟแช็กมานี่นะครับ แกะเขาออกแบบนี้ นะครับ ต้องแกะเอา ไอ้ที่ครอบนี่ออกนะครับนี่อย่างนี้ เราจะจุดยากันยุงยามคืน โอ้ไฟหมดพอดีก็อย่างนี้เลยครับ นี่ครับ เอาไฟแช็กเนี่ยครับเอาสำลีกับไฟแช็กเนี่ย มา จุดบริเวณตรงนี้แล้วก็สตาร์ทไฟเลยครับ โอ้ยอย่างนี้ง่ายเลยครับ นี่แค่นี้ครับ ติดแล้วครับ นี่สำหรับ ใช้ในการ จุด แบบเร่งด่วนใช้งานไปก่อน เนี่ยครับ เพียงแค่ใช้ตัวนี้นะครับในการจุด ก็ทำให้ ไฟแช็กของเราใช้งานได้แบบนี้เลยนะครับ จุดนี้ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเทคนิคการแก้ไขปัญหาที่ตอนที่เราต้องการใช้งานไฟแช็กที่มันหมด นะครับก็อย่างนี้ก็ใช้ได้อีกนานเลยครับสำหรับ ในการที่จะใช้ไฟแช็ก จุดแบบเร่งด่วนแบบนี้เป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าในการที่จะใช้ไฟนะครับก็นี่ครับ ก็ได้ผลดีเลยครับในการแก้ไขปัญหา ก็สำหรับวันนี้นะครับผู้พันเกษตรชาวบ้านก็นำเทคนิคดีๆมาให้เพื่อนๆได้รับชมแบบนี้นะครับถ้าคลิปนี้ถูกใจยังไงก็ช่วยกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจผู้พันด้วยเพื่อที่จะได้มาพบกันคลิปต่อไปนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ